มาร์กี้นุ่งบิกินี่สวีทหวานป๊อกกลางสระ บรรยากาศร้อนแบบนี้ครับขออนุญาตหนีร้อนไปพักเที่ยวกันสักหน่อยเถอะสำหรับนักแสดงสาวอย่างมาร์กี้ราศรีบาเรนซิเอก้าจิราธิวัฒน์ และสามีหนุ่มครับอย่างป๊อก ภัสสรกรณ์จิราธิวัฒน์ ก็พาน้องมีก้ามีย่านะครับไปเปิดโลกกว้างชมบรรยากาศและธรรมชาติที่เกาะสมุยกัน โดยมีเพื่อนแหวนแหวน ปวริศาเพ็ญชาตินะครับร่วมจอยกันด้วยซึ่งหนุ่มป๊อกนะครับก็ได้โพสต์ภาพสวีทหวานกับภรรยาเป็นภาพที่มาร์กี้นะครับนุ่งบิกินี่อยู่ในสระว่ายน้ำพร้อมกับโอบกอดสามีหนุ่มครับอย่างป๊อกโดยภาพหวานนี้ถูกโพสต์แคปชั่นครับว่า I have been waiting for a moment like this กับแคปชั่นรูปนี้ทำเอาแฟนคลับนะครับพากันแซวกันยกใหญ่ว่านี่เพิ่งแต่งงานกันใช่ไหมคะเนี่ยทางฝ้ากของสาวแหวนแหวนเองนะครับก็ได้โพสต์ภาพความสนุกสนานเป็นภาพรวมแก๊งกันครับ งานนี้ดูท่าแล้วสนุกสวีทกันไม่เบาจริงๆน้ำเย็นๆที่สระนะครับคงดับความฮอตของทั้งคู่ไม่ไหวจริงๆแน่นอนครับ อีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ